ค่ะคืนนี้ดีดมากเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะคณะกรรมการค่ะขออนุญาตลุกขึ้นอีกหนึ่งรอบนะคะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับผู้ชมที่อยู่ทางไลฟ์สดทางบ้านนิดนึงค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับผมนะครับผมธนายุทธอุดรพักครับผมที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดครับผมบริษัทดีดีเซไซอลสกินแคร์ครับผม
สวัสดีค่ะ มาร์กี้คณินภูมิภักดิ์นะคะ หรือว่ามาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ออดี้นะครับ ปฏิพัฒน์ลูกเกี้ยงเป็น ซี อี โอ ของ โซออนคลินิกครับ
อันไหนๆละขอตัวแทนสักหนึ่งท่านค่ะ บอกความรู้สึกกับรอบเมื่อสักครู่นิดหนึ่งอ่ะอ่ะเอาเลยหนูหนูว่า
แซ่บมากค่ะ โดยเฉพาะเออผู้ชายก็ผู้หญิงแบบว่าน้องๆตั้งใจมากๆแล้วก็เดี๋ยวรอบห้าคนอ่ะจะรู้เลยว่ากรรมการทุกคนหนักใจแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกท่านและเป็นกำลัง
ครับขอบคุณครับ